10 คำพูดส่งเสริม EQ ในเด็กค่ะ พบกับหมอพัฒนะคะ แพทย์หญิงภัทรลดาบุรุษพัฒน์ค่ะ หมอเป็นกุมารแพทย์ประจำโรงพยาบาลเฉพาะทางแม่และเด็กแพทย์รังสิตนะคะ ก็ EQ ก็คือเรื่องของความฉลาดทางด้านอารมณ์ใช่ไหมคะคำพูดที่เราควรจะพูดกับเขามันก็ควรจะเป็นคำพูดที่อบอุ่นเข้าอกเข้าใจ แล้วก็ช่วยพัฒนาการรับรู้แล้วก็จัดการกับอารมณ์ของตัวเอง ได้อย่างเหมาะสม อันนี้เป็น 10 ตัวอย่างคำพูดนะคะ อันที่1นะคะ หนูรู้สึกยังไงนะคะเล่าให้แม่ฟังได้นะเนี่ยก็จะช่วยให้ลูกรู้จักสำรวจความรู้สึกตัวเองแล้วก็สื่อสารอารมณ์ตัวเองออกมาได้นะคะ อันที่2แม่เข้าใจนะว่าหนูโกรธ มาลองหาทางจัดการด้วยกันไหม อันนี้ก็เป็นการสอนจัดการกับอารมณ์แล้วก็ความเห็นอกเห็นใจนะคะ อันที่3ทุกคนล้วนเคยผิดพลาดทั้งนั้นเลย แล้วแม่อยู่ตรงนี้เสมอนะ อันนี้จะช่วยส่งเสริมความมั่นใจแล้วก็ทำให้ลูกไม่กลัวความผิดพลาดนะคะ อันที่4แม่ภูมิใจในความพยายามของหนูมากเลยนะ อันนี้จะช่วยปลูกฝัง growth mindset แล้วก็ทำให้เด็กเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ อันที่5ตอนนี้หนูเศร้าอยู่ใช่ไหมลูกมากอดกันดีไหมพูดแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยส่งเสริมความอบอุ่น แล้วก็สร้างความมั่นคงทางอารมณ์นะคะ อันที่6แม่ชอบนะเวลาหนูช่วยเหลือคนอื่นนะถ้าเราพูดอย่างนี้นะคะ ก็จะช่วยส่งเสริมให้ลูกมีความเห็นอกเห็นใจ แล้วก็ให้ความร่วมมือช่วยเหลือคนอื่นนะคะ อันที่7หนูเก่งมากเลยที่บอกความรู้สึกตัวเองออกมาได้ อันนี้จะช่วยให้ลูกสร้างความกล้าที่จะสื่อสารอารมณ์ตัวเองออกมาได้นะคะ อันที่8เราไม่ได้ชอบสิ่งเดียวกันก็ไม่เป็นไรนะ อันนี้จะช่วยสอนให้ลูกรู้จักเคารพความแตกต่าง แล้วก็จัดการกับความขัดแย้งนะคะ อันที่9แม่เห็นนะว่าหนูพยายามควบคุมอารมณ์แล้วนะ เก่งมากเลยลูก อันนี้จะช่วยกระตุ้นให้เด็กเรียนรู้รู้จักการยับยั้งชั่งใจนะคะ อันที่10หนูรู้ไหมว่าการที่หนูกล้าขอโทษอ่ะมันคือความเข้มแข็งนะ อันนี้เป็นการพัฒนา EQ ด้านการรับผิดชอบแล้วก็การให้อภัย ก็อันนี้เป็น 10 ตัวอย่างคำพูดนะคะ ที่ลองพูดกับลูกเพื่อเสริมสร้าง EQ นะคะ ก็ถ้าชอบถ้าใช่ก็กดหัวใจกดเม้นต์กดแชร์ ให้แล้วก็เซฟไว้นะคะ แล้วก็ติดตามกันใหม่คลิปหน้ามี QR Code ทำบุญข้างบนเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ